มากมี
เปิด
เปิดน้ำหนาปั้นไทยกาสีตุ่มนั้นมากมีเล่าจะลูกยาตุ่มนั้นหนาจะพาเจ้ารวยดูดูให้สวยได้รวยทีถ้าตุ่มนั้นหนามันหกเขมรตีลังกามันเป็นเลขเกเล่เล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 แบบนี้เล่าว่าเล่าจะมากมี ตุ่มใส่ น้ำเล่าเอ๋ยชะเหลยทีถ้ามันหกคะเมนแล้วก็ตีลังกา
โอ้ยปึกบอกตรงๆโลดปู
มันกระทืบเข้ามา
ตรงๆค่ะ ปูขา
แบบนี้พาที
จัดค่ะ ปูปึกบ่ได้
จัดปึกคัก
เชโรกัมไปช้อนโตคำไพชา
ค่ะ บอกตรงๆเลยค่ะ
ลูกหลานปึกบอกสั้นๆโลดปูจะเป็นปริศนาปึกคัก
โลโกมาปาปาโปโซโลโกปาปาเชนโตโกมา เกนโตสามปาปา ตุ่มน้ำเจ้าเอ๋ยชะเหลยทีถ้าเจ้ามองดูเล่าว่าเห็นอะไรลูกอย่าเล่าจะมากมี
เห็นแต่มังกรค่ะปู มังกรค่ะ
เอาเปิดแล้วเอ๋ยชะเหลยทีถ้าตุ่มน้ำนั้นหนาเล่าจะมากมีตุ่ม
แล้วก็นั่นตะตูมีอย่างในตุ่ม
ตุ่มเป็นศูนย์
นั้นหนามันเป็นแบบนี้แล้วก็มันนั้นสิมันลี่มันหกเขมรตีลังกาเล่าสี่ตีเป็นอะไรลูกยา
ตุ่มเป็น
โอ้ยชาโปมาปะปัวเชนเดนเดโกมาปะปะโตโกไข่ชาจูกูมาปาเชนโตโกมาปาโปปา
สองก็ สองก็หาตัวเดียวกัน เพื่อนเพิ่นตีใหายสองก็หาตัวเดียวกัน
โอ้ยอยากให้ปูบอกตรงๆโลดละค่ะ
เชนโตโกมาปาโชโลโกปาปาเชนโตตุ่มน้ำเล่าสี่เป็นอะไรเล่าคนดีโขเชนโต
ตุ่มเป็นศูนย์บ่ค่ะ
ตุ่มเป็นศูนย์
เชนโตขาโชโตโคมบานโตโชนโต
ตุ่มเป็นศูนย์บ่ปู
เชนโตคันโชโตโต
ค่ะ น้ำเป็นหนึ่งบ่ปู
โชนโตโกมปามปาเชนโตกัวปาปาปาปันโชโตชานโตโกปานโตโกมปาเชนโตโกปาเลขเก่าที่ปู่ให้ไปมันจะมาออกใหม่
0110 บ่ค่ะ
หนึ่ง
สับที่
อ๋อ
ศูนย์
ตำแหน่งกันไงเล่าจะลูกอย่า
10
สิมา 01 บ่
จำไว้หนาอันไตกาสีมันจะสลับเคลื่อนที่แต่สองตัวมันเรียง
เพิ่นให้ 10 เพิ่นให้ 10
หนึ่งเป็นศูนย์เป็นเจ็ดก็ได้นะ
กันสีเล่าจะลูกอย่าเปิดนำใจเปิดไปแล้วหนาหกกระเมนตีลังกาเอ็นโตกาสีเกนโตเกสีมันเป็นแบบนี้เล่าสีมันเป็นอย่างนี้เล่าสีแล้วก็ปั้นตาเกมาตีลังกาเล่าคนดีเกนโตเกมา
ซื้อดู 7007 ครับ
ตุ่มน้ำใสนี่คือรางวัลที่หนึ่งเจ้าจะพันพึงออกตรงๆว่าเปิดแล้วหนาเปิดประตูกลุ่ม
201
201บ่ปู
เอ็นโตเกมานี่แน่โคเรียกว่าคนโง่เขาบอกปัญญาเราจะมากมี
โอ้จริงๆปูไม่ได้
อุ้ย
เปิดแล้วนะ
จริงๆค่ะ
ปึกอีหลีตอนเรียนบ่เรียนนะ
เปิดแล้วมากมีเอ็นโตเกสีกุนตากาสีเอ็นโตเกสีข้าไม่ได้พูดถึงหนึ่งสักอย่างไม่ได้พูดครึ่งทางเลยนะลูกอย่าเปิดแล้วนะเปิด
201 บ่ปู
201
แล้วผีท่าเปิดแล้วตีตาปู่บอกว่ามันหกเขมรตีลังกาเข้าใจไหมลูกข้าเล่าจะมากมี
ลูกไม่เข้าใจค่ะ
ตุ่มนั้นนะมันหกเขมรตีลังกาเจ้าลองเอาตุ่มหกเขมรตีลังกาแล้วเป็นเลขอะไรเล่าหนา
เก้า
ศูนย์
ศูนย์
โคยใจโสโลโกมาปาเสียนโตโกมา
แม่น
ดาบโอก็เป็นศูนย์
โอปัวชวนโตโกมาปาปะโต แล้วที่วางบนตุ่มนะเจ้ามองดูสิลูกยามันเป็นอะไรลูกข้า
โอ้ยถาด
ถาด
เขียนโตโคมปาเต
คือกัน
กำบวย
มันเป็นอะไรลูกยา
หนึ่งศูนย์
หก
กะแม่ หก
มันเป็นหกแม่
หก หกขมิ้น
ขวยไตใสโตโกมบาปาเชนโตสามตัวเรียงกันลูกข้าของเก่าที่ข้าลบออกไปว่าที่ข้าไม่ให้พวกเจ้าดังว่าเล่าจะมากมีแต่สองตัวมันยังอยู่เรียงกันมันจะมางวดนี้มันจะอยู่ข้างล่างงั้นสี่เล่าจะลูกยาแต่ว่าไอ้ที่ตุ่มนั้นไซมันจะขึ้นหกเขมรขึ้นไปอยู่ข้างบนดังว่าเข้าใจไหมปู่ดำให้พาข้าให้แล้วหนาจะหกเขมรตีลังกาข้าย้ำเล่าหนาเล่าจะมากมีหัวหมูเอ๋ยหัวหมูหูบิ่นเจ้าก็เอาไม่ได้ผินไม่ได้กันนะแต่คราวนี้ตุ่มหกเขมรตีลังกาเอากันได้ไหมลูกข้าเล่าจะมากมีโหยรามโปปาโปเชนติโกปาปาเชโลโกปาปาเชนโตโกปาปาติสาลโม
โอ้ยลูกสิบ่ได้ดอกปู่เอ้ยบ่แจ้งดอกปู่เอ้ย
โตมันหลดปู
เก้าเก้าทนตัวบัดนี้
โซกะไรกาสิเอ้าเปิดแล้วสี่ปู่อันตากีปู่ทำอย่างนี้เจ้าไม่รู้เล่าสี่หรือไงลูกอย่าเปิด
เปิดแล้ว เก้า
เก้า
เก้าก็เป็นหก
แล้วสิเปิดไปมากมีเปิดแล้วพาทีเอ้าให้แบบนี้เจ้าจะกลัวอะไร
หกเจ็ดเก้าเจ็ด
คราวที่แล้วปู่ให้เจ้าไปเอ็นโตเกใส่ถ้ามันไม่อันตาไก่เอ็น
ตอนนั้นเราให้ 697เนาะ
หกเก้าเจ็ด
ไตกาสีแต่
697เราให้
บาทนี่ก็แม่นอัน
คราวนี้สองตัวนั้นไซมันจะกลับมาคู่กันไงมันจะเป็นแบบกัน
แรก
หกเจ็ด
ไกลเข้าใจไหมลูกยาโหยไดโซปัมโปไทไตโกมปัมโป
เก้าเจ็ด
เพราะว่างวันนี้ใช่ไหม
เข้าใจไหมคนดีตุ่มหกเขมรตีลังกามันจะอยู่บนฟ้าเล่าจะมากมีแต่อันไตกาสี่กันโตเกสี่มันจะอยู่ข้างล่างสี่เล่าจะลูกยาผมบาปูพาปูไปวันไหนโซโลมาบาโตมา
อ๋อเพิ่นสิลงมาล่างบาทนี่ตอนนั้นเพิ่นให้บน
อ่า
เขียวโฉนปมปาม
เออ
ใหญ่ล่าง
ผาเชิญโดโกปาปาเชนโตโกปาปาเชนติโกมาปาปา
เพราะว่าบ่ได้มาน้ำงวดก่อนเลยบ่เข้าใจ
หกอันเก้าเจ็ดหกเก้าเจ็ดเพิ่นให้บนบาทนี่เพิ่นสิมาให้ล่างบาทนี่หกเจ็ดล่าง
โชนโตโกมาปาเชนโกมาปาเชโลมาปาปาเชนโตโกปาปาเชนโตโกอันไตสละอีโกไตไตละโกมาปาปา
มันสิกลับลงกลับ หกเก้าล่างบาท
เอ็นโตไก่สันไตตีกาอันโตเกมาเอ็นโตเกมาเล่าจะมากมีปลามีเอ๋ยมีปลาช่อนหนึ่งตัวแปลอะไรกันแปลให้ทั่วลูกยา
เพิ่นสิให้เก้าหกล่างตอนนั้นเพิ่นให้บน ให้บน
ปลาเป็นแปด
ทีท่า ปลานั้นหนามีปลาช่อนหนึ่งตัวมันมาทำให้ปวดเนื้อปวดตัวเอาตีลูกยา
แต่เป็นแปด
จนโตโกมาพันทีเตเกนี่ข้าให้เลี้ยงหมดแล้วนะคนดีเอ็นโตเกสีคนโตเกมา
โอ้ย
คุมปั๊มปูกันไต่ไสไต่กาสีคนโตเกนตีกะลาบลันตากะเรโมปันติกะละปันตีสีกะละปันตี
อยู่กับบ่ได้ดอกปูเอ้ย
เก้า
กา
เก้า
เคนโตไกอันไตตีกาโอนโตเกนตาออนจระยันโดโกมา
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าบ่
เขียวพยานโตชัมโปปาโชโลโกมาปาชินติโกโปโปโปปาปาติชินโตโกนินแต่ตีกีโกมโบ
หลาย
สมโปโปมาปา ตุ่มเป็นอะไรลูกข้ามันหกเขมรตีลังกาเล่าจะมากมี โกโตกุมมามโปปา
ตุ่มมีแต่เป็นศูนย์ทนน่ะ
โกปุ่มบาโตโกมา
อืม
โกโต
เนาะ
ก็ข้าให้ไปแล้วลูกยาทั้งบนน้ำบนฟ้าก็ข้าให้ไปแล้วนั่นไงลูกข้าก็ให้ไปแล้วดังว่าเล่าจะมากมีเจ้าจะแปล
เจ็ด เก้า
เจ็ดเก้าเก้า
อะไรกัน
เจ็ดเก้า
เจ็ด
ทั่วก็แปลตรงๆเล่าตัวเปิดแล้วทีท่า
ลาง มันให้เจ็ดเก้าลาง
เปิดแล้วนะเปิดแล้วพาทีตุ่มมันอยู่บนฟ้าแล้วคนดีแต่มันหกเขมรตีลังกาเล่าสีหางมันชี้
หาง
หางสี่หก
หก
หวยใจโส
หางสี่กับหก
หกเจ็ด
ปามโปปาปามปาโจมา
เจ็ดหก เจ้าก้อนนี่ให้เจ็ดเก้า
เพิ่นให้เจ็ดหกเก้างวด
พวกเจ้าวันหนาปัน
เจ็ดหก
ก่อน
ไตกาสี
เก้า
เออบ่แม่น
กุมปาโจมปาโจมา
6 9 7เพิ่นให้งวดก่อนงวดนี้เพิ่นสิให้
หางสี่คืนก็เป็น
ข้าบอกว่าเลขเก่าของข้าข้ามาเอาออกงวดนี้เล่าว่ามันอยู่อย่างล้ำป่ะแต่มันเปลี่ยนตัวนั้นนะมันเปลี่ยนตัวหน้าหางมันชี้นั่นหนาแต่มันมาตีลังกาเข้าใจไหมลูกข้าเล่าจะมากมี
6 9 6 7 9 เพิ่นให้กลับ เพิ่นให้กลับ ให้กลับตัว ให้ หกมันอยู่หน้าบัดนี้ ให้เก้าเป็นหก ให้หกเป็นเก้าบัดนี้
กับปะโตชมปะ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 ตีสไนมา
งวดก่อนปูปันไหนตัวไหนสัน
ชนโต
เจ็ด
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 คอยใจมา
เก้า
เก้า
หก
หก
7 9 6เพิ่นให้ก่อนให้งวดก่อนนี่
เจ็ดเก้า
ชมปมปั๊มไปชานตีชมปั๊มปาตีเก้นโตเกมาอันเตกามันก็มีเลขนั้นใส่มีแค่มันแต่มันมีเลขแค่5ตัวเองลูกอย่า3ตัวนะมันอยู่บนฟ้า2ตัวมันอยู่ข้างล่างนะเจ้าจะตีอะไรกันมากหน้าเล่าจะมากมีโอ้ยใจใสโตโกมาปานตี
เก้ากับหกมันกลับกัน ตัดเอาอยู่ในสามตัวนี่ล่ะ
อันโตโกสี
เจ็ด
เจ็ด
เก้า
เก้า หก อันนี้เก้ามันสิกลับมาเป็นหกเด้
โอ้มันเปลี่ยนมา
เก้าสิกลับมาเป็นหก
โอ้ยใจโสโลโกมาปะมา
จะปิน
เออ
ตุ่มนั้นหนามันอยู่ในน้ำดังว่าที่ปู่บอกว่าแต่มันขึ้นบนฟ้าอันต่อยกาซีตุ่มนั้นหนาเจ้ามองเห็นเป็นอะไรก็นั่นแหละตุ่ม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 นั่นไง ก็ตุ่ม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 
ตุ่มเป็นศูนย์
ก็โตโกไซก็โตโกมาแล้วหางมันชี้
60
หก
บ่ถือกันนะมัน
เจ้าดูหางสิคนดีที่คว่ำอยู่บนตุ่มนั้นสิมันเป็นอะไรหางมันชี้
หก หก เก้า
เก้า
เจ้าดูหางนั้นสิเล่าจะลูกยา
หนึ่งบ่
61อ้วน01บ่ปู่
โกยไตสารโตโกมาปะหางมันชี้
สี่ก็มีแต่ได้หกทุนนะกันหางสี่ เจ็ดบ่
เจ็ด
โอ้เจ็ดปู่ เจ็ด
ก็ปึกนั้นสี่แทนที่งวดก่อนเจ้าจะได้1 1 number one นั้น4 1อยู่ในใจ4 number one ตามมาแต่คราวนี้ข้าไม่ได้เขียนให้ไม่ได้คุกดินนั่นไงเล่าจะลูกยาแต่คราวนี้หกเขมรตีลังกาตุ่มนั้นนาตามมาตีลังกาตีลังกาตีลังกาเข้าใจไหมลูกค่ะหางมันชี้มาเข้าใจไหมนะมันอยู่บนฟ้าของเก่าที่ให้ไปนะที่ปู่ลบออกไปดังว่ามันก็มาแต่มันก็อยู่ในน้ำ
โอ้
โคมปานเชนโตโคมป่าเซนตีเข้าใจไหมลูกยา
บ่เข้าใจเด้อบาดนี้
เอาตัวเก่านั้นแหละมาเล่นไป
ตัวเก่าหันละตัดอยู่ในสามตัวนั่นละ
ควยใต้โทรมาปชยนกโบจิติโตโกเจนโตโกมาปาตีนั่นแหละเดินป่าปานาปาตีจะได้สร้างให้เจริญสักทีเวียงวังนั้นสีเล่าจะลูกยาจะได้ใส่ขาวขาวนั้นใสมาปฏิบัติธรรมใหญ่นั้นไตตีตา
796 หันละ 79ลัง
ใบโพเอ๋ยใบโพนั้นป่ามันจะได้สง่างามดังว่าอันโตโกมาพิดอกแตกใบกามไปตีตาลูกหลานของข้ามันจะหลั่งไหลมาอีกมากมากสีลูกหลานเอ๋ยลูกหลานตาพญาอันโตเกมาเหมือนเต่าตัวที่มาอยู่ตรงนี้หนาเล่าจะมากมีวิ่งนั้นนะวิ่งมาตรงลี่เก้นโตกาจีเขามีแต่ให้นั้นสีเล่าจะลูกยาเขาจะได้เพิ่มพูนนั้นใสเขาไม่อดนั้นไต่ไม่อดเงินใช้นั้นไต่กาสีเขานั้นหนาจะมีบารมีเขาจะได้ข่าวดีสองครั้งสองพีนับจากนี้สีเล่าจะลูกยาลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ไซเอ็นโตเกมาสามแยกเลี้ยวซ้ายเจ้ามุ่งหน้าไปอันไตเกมาเป็นผู้หญิงข่าวท้วมดังว่าใส่อันโตกาเขาสี่ตานาเจ้าไปซื้อดังว่าฮันโตเกมาตุ่มหกคเมนตีลังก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 าข้าให้แล้วลูกยานี่คือกุญแจไปไขปริศนา ชมโปมปามโพมพามโพมปามโปมปามโป เจ้าของเต่าตัวนี้พูดถูกต้องสีเล่าจะลูกยาว่านั้นใส่ที่แปรนั้นใสถูกนั่นแหละรางวัลใหญ่ คำภูมิผาเชนโตช้ำไปใช้ไตกลมปามปันโต โกปาชานไตสายโตชมปมปามไปชายไตชมปามโปนโตโกมปามปาเชนโตโกมปามปาโชโตโกหายชายไทยโกกามาปาทาลามามา เป นิโน วันนีนายนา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 โน วันตยสยโน สิโลเกนตาเปิดแล้วลูกอย่าสร้างบารมีเปิดแล้วลูกเอ้ยเฉลยสินอาทรัพย์เปิดแล้วกำมากลับมารับตีตาเงินละทองหลังอะไร เข้าของมีค่าโชคลาภผักต้มน้ำปลาน้ำพริก ละนา ละจะมากมีมะพร้าวอ่อนออกดอกก็ในขวบปีก็รวยนะคนดีคมบามปมปาโชโลโกมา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  เต่าตัวนี้จะถูกรางวัลที่สี่
ตัวไหนครับปู่
ตัวไหนล่ะ
ตัวกลางหนทางสีคำนะคนดีคนโตกุมบาปาโตโจราปาโตโลโกปาปาสินติโกลาปาปาโตโลยกาปาปาโจโกตริ
รถไฟนี่ขั้นจอดอยู่นี่ ทะเบียนหยังนั่นขั้นนี่
ไปเบิ่งทะเบียนรถคัน
ได้เลขรางวัลที่สี่
ทะเบียนรถขั้นน่ะส่งมาให้เพิ่น
ไปเบิ่งทะเบียน
พอด
เบิ่งแหน่
คันกันนะ
ีพอดีคุมปัมโป
คันสีคำ
นี่ล่ะขั้นนี่ล่ะ
ชินโตความปาโปชินติกะลายนาปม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 ปัน
ยางไปเบิ่งคัน คันเราสิไปแล้วไปยางไปเบิ่ง
นี่ล่ะขั้นเล็กน้อยผู้ชายอันยางอยู่น่ะ
โตโลกมบาโจโลกมม
ลองไปดูที่ร้านเลขทะเบียนอะไร
โกปัมพันชาโฮหานไตไซกอปปะ
5045 ทะเบียนเดียวกันกับ
กอนโตโกมปาปอนโจโลโคมปานั่นแหละรางวัลที่สี่ลูกข้าให้รางวัลเจ้าหนาเจ้าทำให้วัดได้ชั้นตา
มีอยู่บ่ในแผงน่ะ
ได้วัดนั้นตาเจริญรุ่งเรืองดังว่าเล่าจะมากมีเปิดนั้นหนา
มีบ่ในแผงน่ะ
5045
เอาไปมากมีรางวัลที่สี่เล่าจะลูกยาคมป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 มบัมโปเชนตีชัมโปคมบัมโปโปปมา
045 น่ะ มีบ่ในแผงเจ้า ฮะ 45บ่ยัง
เซนโตโกมา
ไปแล้วบ่ แผงเจ้ามีบ่น่ะแผงใหญ่น่ะ
ไปแล้วบ่ เดี๋ยวได้เขาไปเปิดฟ้ากินลอยอยู่อันฟ้าเก่าๆดอก
มีจักใบ เอามาให้แน่
ไปแล้วบ่ ยังไม่ไป
3 0
30
7 3 0 7เอามาพี่ไม่คอยพี่ โศกหมานเด้อ เดี๋ยวเด้อ970มาแรงนี่บ่ปู เอา5 โมงแรงนี่ล่ะ
เป็นก่อนที่ฟื้น
เงียนมาตั้งทีแล้ว
970ไว้ไว้นี่
ที่นอนเอา
รางวัลใหญ่ ข้าให้แล้ว
ก็คอยทาใหญ่ละเจ้าว่าคอยบ่ได้96มื้อน่ะ คอยทาใหญ่ละ
779มีไหม
โอเคยังแมว ยังดิ แมว
เจ้าไม่จุดบุหรี่ถวายข้า
ยัง บุรีตะตูบุรี
เจ้า